สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับลาวพัฒนาชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ท่านใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ แต่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ ท่านใดที่ดวงไม่เฮงไม่ปังนะคะ กับบ้านหลังอื่นนะคะ พี่ๆวันนี้นะคะ ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะคะ หลังจากที่หลุดมานะคะ พี่ๆวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ เข้ามาแค่ตัวเดิมเนาะ สองงวดติดแล้วนะคะ งวดนี้ก็จะเด่นไปในที่ห้า วันนี้เด่นไปที่ห้านะคะ ห้ากับ ห้ากับ ห้ากับเก้านะคะ พี่ๆวิ่งลูดนะคะ วันนี้ท่านใดชื่นชอบนะคะ วิ่งลูดในวันนี้นะคะ วิ่งลูดที่ห้าก็แล้วกันนะคะ พี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ เน้นไปที่ ห้าเก้า ห้าสี่ เก้าเจ็ด นะคะ พี่ๆแล้วก็ แปด แปดหก แปดเจ็ด หก หกสี่ นะคะ พี่ๆตัวเน้นของเราในวันนี้นะคะ กันนะคะ กันไปที่ เจ็ด หก สาม สี่ สอง เก้า นะคะ พี่ๆถ้าใดชื่นชอบก็ตามนี้นะคะ สามตัวเม็ดเดียววันนี้นะคะ ให้ไปก็จะเป็น สี่ ห้า เก้า นะคะ ท่านใดชอบก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดคลิปคำนวณแนวทางด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปังๆนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ